อ่ะวอวันนี้วอสนใจจะร่วมโปรเจกต์สร้างชีวิตกับเราแล้วใช่ปะ
ใช่
วอรู้แล้วนะว่าโปรเจกต์สร้างชีวิตเนี่ย มันให้เลยอันแรกคืออะไร เงินที่มากพอเงินไหล เวลา ที่มากพอแบบ100% 3สุขภาพที่ดี สุขภาพ 100% ให้แบบนี้ภายในเวลา
อืม
1-3 ปี
อืม
ซึ่งวันนี้ ตาขอแทนสมการให้วอดูง่ายๆเลยคือ x เท่ากับ r
อืม
x คือการลงมือทำ หรืออาชีพ
อืม
r คือผลลัพธ์ หรือรายได้ วอว่าคนทั่วไปที่เขาเลือกทำบางสิ่งบางอย่างทำอาชีพอะไรก็ตามมองที่รายได้หรือมองที่อาชีพ
รายได้นะ
รายได้ถูกต้องป่ะ
อืม
มองที่รายได้ก่อนวันนี้ถ้าวออาชีพโก้หรู อย่างเช่นเป็นสจวตละกันอาชีพเท่ไหม
ก็พอได้นะ
อาชีพเท่นะ
อืม
แต่ถ้ามีรายได้ที่เดือนละหมื่นเอาป่ะ
ไม่เอา
ไม่เอากับการวอเป็นแค่ แม่บ้านละกันตีต่างเป็นแม่บ้านแต่วอมีรายได้เดือนละ50,000
อืม เอา
เอาถูกปะแปลว่าคนเราอ่ะไม่ได้มองหรอกว่าอาชีพอะไรจริงไม่จริง
จริง
แต่มองว่าผลลัพธ์มันได้เท่าไหร่
อืม
ซึ่งโปรเจกต์นี้นะให้ผลลัพธ์ที่มากจริงๆอันดับหนึ่งคือวอได้แน่ๆคือเรื่องการเงิน โดยมีรุ่นพี่เราทำสถิติ10 เดือนได้เดือนละล้าน น่าสนไหม
น่าสน
10 เดือนนะ10 เดือน 10 เดือนเดือนละล้าน ให้ได้แบบนี้2คือตอนนี้เขาทำมาแค่ปีกว่าเขามีเวลาเหลือเฟือเกษียณแล้ว และเขายังคงได้รายได้ต่อเนื่องเดือนละล้านแบบนี้มาปีกว่าละ
อืม
3คือสุขภาพที่ดีแน่นอนเมื่อความคิดความเครียดไม่มีว่าเขาจะสุขภาพดีไหม
ดี
โคตรดีเลยถูกปะอันเนี้ยสุขภาพอ่ะดีมากๆเพราะว่าเราเกษียณตั้งแต่ตอนนี้พี่บุ๊กเนาะพี่บุ๊กกับพี่ซีอายุแค่30กว่าเอง30 ต้นๆคิดว่าอย่างเงี้ยมีแรงไปใช้ชีวิตปะ
อืม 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 สบาย
โอ้โคตรจะสบายเลยก็ถึงบอกว่าเนี่ยโปรเจกต์เราวอแค่มาเร็ว
อืม
ทำเร็ว มาเร็วนะทำเร็ว รวยเร็ว
อืม
แล้วก็ เกษียณ เร็วแค่นั้นเอง
อืม
1-3 ปี
อืม
ถามว่าจริงๆเอาไหมแบบเนี้ยเปลี่ยนชีวิตด้วยกัน
เอา
เอาถูกปะงั้นเดี๋ยวตาจะคุยไอเดียธุรกิจให้ฟังคร่าวๆมา
อืม โอเค